ครับผมวันนี้ก็มากล่าวคำว่าสวัสดีนะครับพอดีเมื่อเช้าเนี่ยผมเห็นน้อง ผมเรียกว่าน้องนะจะได้เป็นคำติดปากง่ายๆนะครับน้องเขาใช้ชื่อใน YouTube ว่าเด็กเลี้ยงแกะมาโปรดสัตว์เขาบอกว่าเขาอยากให้ผมทำคลิปเนื้อดินอีกรอบนะ คือผมเคยทำไปแล้วอะแต่คราวนี้คือต้องเข้าใจนะพี่ๆเพื่อนๆคือน้องด้วยนะครับ ไม่ว่ากันนะนี่เป็นน้องเพราะเราผมก็ไม่รู้ว่าคุณอายุเท่าไหร่คุณก็ไม่รู้ผมอายุเท่าไหร่เนาะเรานับถือกันแบบนี้ดีกว่า นะครับก็ผมจะมาทำคลิปนี้ให้ดูเดี๋ยวผมขอหาไม้กายสิทธิ์กันเจอแล้ว คือพระเนื้อดินเนี่ยที่เนื้อหาชัดเจนที่ผมปิดตามในเฟซมาหรือตามอะไรมาที่ ผมเล่นพระตามเนื้อหาที่ผมเคยเห็นนะผมจะบอกอย่างนี้นะ อย่าเอามาตรฐานของผมปฏิวัตินะแต่ผมจะแนะนำตามความรู้ของผมที่มันมีนะครับ ขอบคุณคุณต้อมนะครับคุณต้อมชลบุรีนะน้องต้อมพอดีเสียงพี่ทำในห้องลูกนะครับมันก็เลยออกกล้องๆนิดนึงนะครับ ทำข้างนอกไม่สะดวกนะครับเดี๋ยวเผื่อลูกมาแล้วซน ผมวันนี้ผมไปแกะเปิดเซฟมาให้เลยเพื่อที่จะเอา ผมจะทำแยกนี้ให้ดูก่อนให้ชมกันก่อนนะ ผมจะให้ชมก่อนนะเมื่อคืนนี้ผมคุยกับคุณกับน้องต้อมแล้ว น้องต้อมเขาบอกว่าองค์นี้ที่ผมได้มาเขาให้ดูจานหลังนะ ว่าเป็นของหลวงปู่บุญนะครับ ซึ่งผมต้องขออนุญาตกล่าวนำอย่างนี้นะผมอาจจะไม่ได้ยึดตามอาจารย์นะก็คืออย่างพี่พระหลุดนะในการส่องกล้อง 1000x เพราะพระเนี่ยไม่ได้มีราคาค่างวดแพงนักแต่คราวนี้ผมส่องกล้องมาบางส่วนแล้วคราวนี้ ผมไม่อยากให้ยึดรอยจานเป็นหลักคุณอย่าลืมนะถ้ารอยจานหลวงปู่เพิ่มช่วยจาน ผมถึงบอกว่าผมจะตีตามรอยจานถ้ามีรอยจานเป็นส่วนควบนะผมจะตีตามรอยจานเป็นหลักเพราะผมไม่อยากให้สูงกว่านึกออกไหมครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยหลวงปู่เนี่ยก็หลวงปู่เพิ่มท่านก็ช่วยแต่ลายมือเนี้ยเป็นเหมือนของหลวงปู่บุญแต่วันนะเนื้อไม่ถึงผมดูว่าไม่ถึงแต่อาจจะเป็นยุคปลายเนี่ยเห็นไหมครับมันเป็นยุคคาบเกี่ยว ผมจะบอกอย่างนี้ องค์เนี้ยเป็นองค์ของที่บ้านผมนะครับองค์เนี้ยเป็นองค์ของที่บ้านผมเนื้อดิน คุณน้องเด็กเลี้ยงแกะเขาอยากให้ผมทำเนื้อดินนะเขาบอกว่าที่บ้านเขามีเยอะแล้วคนก็มาตีเขาเก๊บ้างมาคนมาซื้อเขาถูกหลักร้อยบ้างมีทั้งปกโพทั้งเสียโล้นทั้งรัศมี คืออย่างนี้นะครับเรื่องราคาเนี่ยมันอยู่ที่ความพอใจของน้องว่าน้องจะขายหรือเปล่าขายเท่าไหร่ ซึ่งผมเองอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความระมัดระวังแต่ผมชอบแค่สะสมนึกออกไหมครับสะสม แต่ถ้าแพงมากผมก็ไม่ไหวเพราะว่าผมเช่าบ่อยเนาะผมเช่าบ่อยน้องเขาก็บอกว่าเห็นทำแต่เหรียญเจ้าสัวผมชอบจริงๆนะผมชอบจริงๆนะต้องกราบขออภัยพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็น้องไว้ด้วยนะครับอ่ะผมจะแยกวันนะให้ดูอย่างนี้ก่อนนะ วิธีการดูพิมพ์ดูทรงของผมนะตามที่ผมได้เรียนจากอาจารย์มาแล้วผมได้ดูหน้าพระจากอาจารย์มาหลายๆท่านนะ หลวงปู่บุญเนี่ยยุคต้นๆน่ะถ้าเป็นอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวอย่างนี้ก่อนผมจะอาจจะมีเนื้อว่านแซมให้ดูนะ เนื้อว่านยุคต้นของหลวงปู่อ่ะท่านจะบาง นะครับท่านจะบางเพราะว่ามวลสารเนี่ยมันหายากท่านจะบางนะแล้วกดไปในแม่พิมพ์แล้วแกะออกใช่ไหมสะกิดฐานออกปุ๊บ เนื้อผงยาก็เช่นกันเราถึงมักจะเห็นว่า ความอะไรเขาเรียกผมขอใช้ศัพท์ของผมนะพี่ๆเพื่อนๆลองฟังตามศัพท์ของผมนะครับความสมมาตรของเนื้อเนี่ยเขา ความสมมาตรตอนออกจากพิมพ์นะเท่าที่ผมเห็นนะน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่การหดแห้งไปอาจจะทำให้ผิดรูปไปบ้างนั่นก็อีกส่วนหนึ่ง ลองฟังผมนะความสมมาตรของเขาเวลากดพิมพ์มาปุ๊บเนี่ย เขาไม่ใช่ว่าใช้อะไรไปตัดแต่เขาใช้แม่พิมพ์เนี่ยเป็นตัวบังคับกดพิมพ์ออกไปอย่างที่น้องต้อมชลบุรีบอกนะว่าใครมีเนื้อมวลสารอะไรมีดินมีอะไรมาเนี่ยมีพระเครื่องอะไรมาให้หลวงปู่กดให้ได้กดพิมพ์ให้ได้นะครับก็เลยจะมีพระพิมพ์แปลกๆที่หลวงปู่ท่านไปทำพิมพ์มาเนี่ยตามสถานที่ต่างๆที่ท่านไปนะครับคราวนี้เราจะมาดู พระที่เราเห็นกันเป็นส่วนใหญ่เห็นไหมพอเวลาถ้าเป็นเนื้อว่านคือเป็นยุคต้นๆของหลวงปู่นะถ้าเป็นเนื้อพวกนี้นะท่านจำไว้ก่อนนะเนื้อผงยากับเนื้อว่านท่านจะกดบาง นะครับ อย่าเพิ่งนะท่านจะกดบางอาจจะมีเนื้อเกินขอบข้างเราถึงจะเห็นว่าจะมีเนื้อเกินขอบข้างทั้งเนื้อผงยาและเนื้อว่าน นะครับผมมองว่าถ้าเป็นบางคือยุคต้น เพราะมวลสารหายากจริงๆนะครับพักไว้นะคราวนี้ผมจะให้ดูอย่างนี้ว่าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเนื้อว่านกับเนื้อผงยามีหลังอูมได้ไหมองค์เนี้ยของบ้านผมของอาม่าผม นะครับอาม่าผมเสียไปตอนท่านอายุ80กว่าตอนนั้นพ.ศ. 2000 น่าจะ 2,400 ไอ้ 2,530 กว่าผมอายุ10กว่าเองอะเนี่ย อาม่าผมเสียไปตอน80กว่า เห็นไหมก็ประมาณนั้นทั้งนั้นอาม่าผมก็ยังอยู่ในช่วง 2,000 ท่านเท่าเมืองจีนมาคือก่อน 2,500 อ่ะทันยังไงก็ทันหลวงปู่บุญเอางี้ดีกว่าแล้วบ้านผมมาเป็นบ้านค้าขายอยู่ริมแม่น้ำท่าจีนอยู่ที่อำเภอสามพราน นะองค์เนี้ยเป็นหลังอูม เห็นไหมแล้วคราวนี้ถ้าเกิดเป็นเนื้อดินเนี่ยผมจะให้ชมเนื้อไปด้วยนะ ถ้าเป็นเนื้อดินแล้วเผาเนี่ยเขาจะเห็นเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดเนื้อดินเห็นไหมครับ เป็นเม็ดเป็นเม็ดกรวดเม็ดทรายที่ผ่านการเผา ที่ผ่านการเผา ดินและทรายที่ละเอียดออกมาปุ๊บเนี่ยเห็นกันชัดเจนไหมครับ ดินและทรายที่ผ่านเดี๋ยวผมขอโฟกัสนิดนึงนะเดี๋ยวขอทางออกก่อนไอ้ซูมออกก่อน ดินและทรายของหลวงปู่เนี่ยจะมีความละเอียด ความละเอียดแบบไหนก็ผมมองว่าน่าจะใกล้เคียงกับหลวงพ่อปานนะจะมีความละเอียด เห็นไหมครับพอส่องกล้องไปปุ๊บเนี่ยดินจะเกิดจากการเผาเห็นไหมครับ จะเป็นแบบเนี้ยเขาเรียกอะไรอ่ะ จะเป็นเหมือนเม็ดข้าวสุกอยู่ข้างในเห็นไหมจะเป็นเส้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 นเนี่ยแต่ว่าจะมี เม็ดกรวดเม็ดทรายเนี่ยเล็กๆนะครับลอยขึ้นมา เห็นไหมแล้วดูจากการเผาคุณจะเห็นนวลดินนะนวลดินที่เก่าเก่าเขาจะแห้งนุ่มสีจะออกซีด สีจะออกซีดเห็นไหมครับแต่จะมีความมันความเก่าได้อายุอ่ะคือจะมีความหม่นนะเห็นไหม ดูอย่างนี้ชัดไหม น่าจะพอได้อยู่นะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับผมจะพยายามไม่ชมนะ สุดความสามารถนะเพื่อน้องเลย เดี๋ยวขอซูมออก นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ย คือพิมพ์ปกติเนี่ยในยุคต้นๆของหลวงปู่อ่ะจะไม่ใช่พิมพ์อะไรที่แปลกมากนะจะเป็นพิมพ์มาตรฐานก็คืออาจจะเป็นสมเด็จ อาจจะเป็นพวกนางกวักพวกอะไรพวกนี้ซึ่งเป็นพิมพ์มาตรฐานนะครับแล้วก็เป็นเนี่ยอันนี้เห็นไหม อันนี้ผมมองว่าเป็นยุคต้นนะยุคต้นเนี่ยแล้วดินแต่ละแหล่งแต่ละที่ของหลวงปู่ท่านจะได้มาแต่ละแหล่งไม่เหมือนกันอาจจะเป็นดินกลางแม่น้ำท่าจีน อาจจะเป็นดินจากเตาอั้งโล่ นะครับอันนี้ผมไม่ทราบว่าได้ดินจากอะไรมา ผมก็เลยว่าให้พี่ๆเพื่อนๆมองงานศิลปะเป็นหลัก นะครับถ้ามีพระทิพย์ผมมองเป็นยุคต้นเพราะผมเห็นมาแบบนั้นเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเห็นหน้าตานะเห็นเส้นรัศมีเห็นไหม แต่รัศมียุคที่เราเห็นอยู่เนี่ยผมมองว่าเป็นยุคปลายเพราะเนื้อดินของเขาไม่ถึงคุณเห็นไหมที่เป็นหลังโต๊ะกลางหลังอะไรก็แล้วแต่ผมเคยมีนะองค์ละ10,000 กว่าบาทผมขายทิ้งไป เห็นไหมผมขายทิ้งไปผมขาดทุนขนาดนั้นขาดทุนไป 5-6,000 บาทแต่ผมมาเก็บอย่างเงี้ยถือว่าผมก็คุ้มค่านะ ขาดทุนในพระที่เขาเรียกพระสากลแต่ผมมาเก็บอย่างเงี้ยผมสบายใจ การมองพระเก่านะของหลวงปู่บุญนะผมจะแยกให้ดูนี่ของหลวงปู่เจือ เห็นไหม ผมจะให้พี่ๆเพื่อนๆมองอย่างนี้นะครับความคมเนี่ยเวลาท่านจารเนี่ยท่านจารเหล็กไปปุ๊บเนี่ยความคมของเนื้อที่ปิ้นออกมาถ้าเป็นพระใหม่เนี่ยความคมเขาจะทิ้งอยู่แต่ถ้าเป็นพระเก่าเนี่ยลองชมนะครับ เดี๋ยวเขาวางพระดีกว่า เดี๋ยวจะไม่ดีจะเปล่าๆแต่ถ้าเป็นพระใหม่เนี่ยเห็นไหม ความคมของเขาเห็นไหมมันยังไม่ได้อายุเห็นไหม ของหลวงปู่เจือนะครับ หลวงปู่เจือผมถึงบอกว่าเล่นน่ะง่ายหลวงปู่เจือนะครับเพราะว่าท่านน่ะจะปั๊มเอาไว้เห็นไหมจะมีตาปั๊มไว้ไม่รู้คุณภาพภาพชัดไหมนะเห็นไหมหลวงปู่เจือปิยสีโล เห็นไหมง่ายไหม เห็นไหมแล้วนวลดินเห็นไหมครับนวลดินเห็นไหมยังมีความ ใช่ผมใช้คำอย่างนี้นะผมว่ายังมีความแฉะของเนื้อดินนะเห็นไหมเวลาที่ปั้นเวลาที่ขึ้นก้อนดินมาปั้นเห็นไหมขึ้นก้อนดินมากดพิมพ์เห็นไหมครับ ยังมีความแฉะ เห็นไหมแต่เทียบกับของผมดูนะ ดูเนื้อนี้ของผมนะ ยุคนี้น่าจะเป็นยุคกลางๆยุคกลางๆอาจจะค่อนไปปลายหน่อย นะ แต่พระของท่านน่ะพบเจอน้อยเพราะว่า นะแต่ละคนได้ไปก็เอาไปใช้ติดตัวครับซึ่งอาม่าผมได้มาท่านก็มาใส่ไว้ในหิ้งพระนะ ใส่ในหิ้งพระแต่ว่าหนีวันน้าไม่ออกเพราะเป็นพระหลวงปู่เพราะอยู่ใกล้บ้าน ส่วนองค์เนี้ยได้จากลุงสุนทรมา องค์นี้เห็นไหมครับปกโพเสียนโลน เห็นไหม นวลดินให้ดูนวลดินนะเห็นไหมพระมีความหนาความล่ำ นะครับ มีความหนาความล่ำเห็นไหม พอยุคกลางๆมาเนี่ยเห็นไหมความคมชัดเนี่ยเขาจะเยอะขึ้นเห็นไหม เนื้อดินเขาจะใช้ดินก็คือ ใช้ดินที่เป็นมวลสารนะ ที่หลวงปู่ก็หามานะเห็นไหมครับ เนี่ยน่าจะเป็นยุคปลายนะเพราะเป็นยุคปลายเนี่ยมันคาบเกี่ยวหลวงปู่เพิ่มไงนึกออกไหมครับคาบเกี่ยวหลวงปู่เพิ่มเห็นไหม เห็นไหมคาบเกี่ยวหลวงปู่เพิ่ม มันจะไม่ได้ยุคนี้เห็นไหมครับมันจะไม่ได้ยุคเดียวกับนางกวักผมอะ เห็นไหมครับ เห็นไหมให้ดูหลังนะ พี่เพื่อนเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมกรวดไม้ทรายที่ขึ้นมาไหม มันคนละยุคกันอะแต่อันนี้ผมได้จากลุงสุนทรมา ท่านให้ผมมาคือชุดเนี้ยมาจากใต้หลังคาโบสถ์ พี่ๆเพื่อนๆลองหลับตาแล้วนึกภาพตามนะ ที่ขายซุ้มเว้าซุ้มแหลมอยู่ในปัจจุบันเนี้ยลองหลับตาแล้วนึกภาพนะพี่ๆเพื่อนๆลองไปดูนะเนื้อเดียวกันไหม เนื้อเดียวกันไหม เนื้อเดียวกันไหม องค์เนี้ยถ้าซื้อถ้าแบ่งลุงสุนทรนะหลักร้อย สมัยนั้นนะหลักร้อยแต่เนื้อว่านเนื้อแต่ถ้าเป็นเนื้อดินซุ้มโค้งซุ้มเว้าซุ้มแหลมขายกันเป็นหมื่น ก็แล้วแต่นะครับใครชอบเนื้อดินหรืออะไรนะครับ เห็นไหม พอพระที่ได้มาจากหลังคาโบสถ์เนี่ยมันเขาจะเป็นยุคปลายยุคปลายเนี่ยผมไม่รู้นะว่าเก็บมาตั้งแต่ปีไหนแต่มาเปิดเอาตอน 2516 หรือ 18 เนี่ยแหละนะครับที่มีการบูรณะ ศาลาการประเรียนนะเห็นไหมเนี่ยเนื้อประมาณนี้ซุ้มเว้าซุ้มแหลมซุ้มโค้งอะไรประมาณนี้แต่ซุ้มเว้าซุ้มแหลมซุ้มโค้งยุคต้นก็มี แต่ที่ขายกันอยู่นะตอนนี้เนี่ยคุณไปซื้อ 20,000 หมื่น 20,000 หมื่นปลายแล้วแต่นะผมก็ไม่ได้อยากก้าวล่วง แล้วผมไปชมองค์นี้อีกทีหนึ่งเห็นไหม ขอให้ชมนะนะครับเห็นไหมเข่าตุ่มหูบายศรี เห็นไหม ความแกร่งเห็นไหมถ้าเห็นความแกร่งไหม ความแกร่งเนี่ยผมถึงบอกว่าตีไปหลวงปู่เพิ่มได้เลยเห็นไหม เห็นไหม ความแกร่งที่เกิดจากการเผาเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม วันหน้าไปออกใกล้เคียงของผมเห็นไหมครับ ออกใกล้เคียงของผม ผมถึงบอกว่าอันเนี้ยของผมเนี่ยองค์เนี้ยของอาม่าผมอะเนี่ยว่าไว้ไหนละลืมไปเลยอันนี้นี่เนี่ยเป็นยุคกลางค่อนปลาย แต่หลวงปู่เพิ่มท่านก็มาช่วยไงคราวนี้ลายมือเนี่ยมันจะคาบเกี่ยวหลวงปู่เพิ่มกับหลวงปู่บุญนึกออกไหมครับ แต่ผมมองว่าลายมือเนี้ยน่าจะเป็นของหลวงปู่เพิ่มแต่รุ่นน้องบอกเป็นของหลวงปู่บุญ ก็เห็นไหมมันหาบทสรุปไม่ได้น้องต้อมเขามีความรู้นะเพราะอาจารย์ท่านน่ะอาจารย์ท่านที่ได้พระจากใต้หลังคาโบสถ์มาตอนนี้ท่านเสียไปแล้ว ผมก็เลยบอกว่าพระที่ท่านให้ไว้นั่นคือองค์ครูครูคือเป็นครูพระเนี่ยเป็นตัวแทนของหลวงปู่นะครูคืออาจารย์ที่สอนเรามาว่าพระเนี่ยท่านสร้างยังไง นะครับเนี่ยท่านผมให้ดูไว้เห็นไหม แล้วพอมายุคของเจ้าสัวนะ ที่ทำเนื้อผงใบลาน หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมท่านก็สร้างจากเนื้อผงใบลาน ถูกไหมท่านเอาตำรามาจากไหนก็เนี่ยแหละท่านฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงปู่บุญ รุ่นแรกของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมสร้างพ.ศ. 2490 กว่า เห็นไหม เห็นไหม คุณดูนะคุณดูดินนะเห็นไหมอันเนี้ยคือเรียกดินผงใบลาน ดูความแห้งใบลานนะเขาจะมีความหนึบของใบลานนะเห็นไหมความแห้งความเรียกยังไงผมก็เรียกไม่ถูกอะอธิบายไม่ถูกอะแต่พอมองแล้ว ถ้าพี่ๆเพื่อนๆงงนะให้ไปดูหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมอะถ้าท่านจะพอเห็นดินได้ง่ายกว่าแต่เหรียญเจ้าสัวเนี่ยที่เป็นเนื้อผงใบลานนะเก่ากว่า นึกออกไหม เขาจะมีความมันความหนึบของผงใบลานนะครับ ลองดูนะเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยผมช่วยพี่คนหนึ่งนะผมถึงบอกว่าผมซื้อพระเนี่ยผมเล่นด้วยความชอบมีพี่อ่ะเขาลงในกลุ่มนะตัวเช็คพระสายวัดกลางบางแก้ว เขาไม่มีใครสนใจพระเขาเลยนะที่เป็นเหรียญเจ้าสัวแต่เป็นเนื้อผงยาหลังมีจาน ผมถามพี่ขายผมไหมเขาถามว่าเล่นได้เท่าไหร่ผมบอกจริงๆนะพี่ใครๆเขาก็ตีเกฟพี่ดูดิพี่ลงโพสไปตั้งนานไม่มีใครถามพี่เลย ผมบอกว่าผมช่วยซื้อ1,000เขาบอกว่าขอผมมี500ได้ไหมลูกเขาป่วยเป็น RSV ผมบอกไม่มีปัญหาพี่ผมโอนเงินให้เลย1,500ผมถึงบอกว่าบางทีผมซื้อเนี่ยผมขายให้ไม่ได้เพราะพระเนี่ยผมซื้อผิดราคาแต่บางทีผมต้องช่วยไงคือคนเดือดร้อนอ่ะอย่างองค์เนี้ย ลูกจะเข้าโรงพยาบาลผมจบ500ผมให้ค่าส่งอีก100เป็น600เพราะผมมองเนี่ยตอนกลางคืนเขาส่งรูปมาอุ้ยโทษโทษโทษเกือบไปแล้วตอนกลางคืนส่งรูปมาเนี่ยอย่างนี้เลยเดี๋ยวแป๊บนะครับช้ำอย่างนี้เลยเนี่ยเก่าอย่างนี้เลย เนี่ยเก่าอย่างนี้เลยพอเช้าส่งมาขาวเลยอ่ะขาวกว่าตัวเนี้ยตอนเนี้ย แต่พอตัวจริงมาออกสีเนี้ยคือออกกลางๆไม่ดำแล้วก็ไม่ขาว เนี่ยแล้วพี่ๆเพื่อนๆให้ผมทำไงอ่ะ เห็นไหมแล้วบางคนก็มาโจมตีผมมาด่าผมหาว่างั้นอย่างนี้อย่างงู้นไม่มีตังค์ซื้อจริงเหรอผมก็ต้องดีๆต้องให้พี่ๆช่วยลงเครดิตให้ผมนะถ้าเกิดคนที่รู้นะ อย่างน้อยๆกดถูกใจไม่ต้องไปเป็นปากเป็นเสียงแทนผมหรอกครับเชื่อผม ผมเอาอยู่ไอ้พวกเนี้ยผมเอาอยู่นะ มะนาวมันก็ได้แค่เปรี้ยวอ่ะมันไม่ได้มีอะไรกับผมเลย นึกออกไหม จะทำตัวเป็นนะถ้าทำตัวเป็นริ้วล้อเขาว่าดูเช็คดอกยางตัวเองด้วย อย่าทำให้วงการพระเครื่องของหลวงปู่มันเสียไปมากกว่านี้เลยจริงๆผมขอละ แต่ที่ผมต้องบางทีผมต้องไปโพสต์นะผมต้องอะไรนะไม่ใช่อะไรหรอกพี่ๆเพื่อนๆผมเสียเครดิตผมเงินผมหามาเองทุกบาททุกสตางค์ผมไม่เคยไปปล้นจี้ชิงอะไรใครเขามานะแต่ทำไมคุณต้องมาดูถูกผมว่าผมไม่มีเงินแล้วใครจะมาขายผมอะนึกออกไหมเขาก็เฮ้ย18มงกุฎผมทำตัวดีอะผมพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองให้อยู่ในศีลในธรรมอะแต่คุณมาหากล่าวหาผมอะถ้าคุณพูดอย่างเงี้ยมันเหมือนผมไม่18มงกุฎอะผมไม่ชอบจริงๆนะพูดตรงๆพี่เพื่อนๆผมขอระบายในกลุ่มนี้นิดนึงเห็นไหม ความเป็นนวลดินของเขาอะมันยังไม่ถึงยุคเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมต้องเอาออกหน่อย เดี๋ยวแป๊บ เฮ้ยไม่ได้สุดละ ดูนะครับ ความเป็นนวลดินของเขามันยังอยู่เห็นไหม เห็นไหม มันยังไม่ถึงยุคอะมันยังมีความ มันยังทิ้งความใหม่เอาไว้อะนึกออกไหมความฉ่ำของนวลดินอะที่ยังขึ้นอยู่อะ เหมือนหลวงพ่อปานยุคปลายอะเห็นไหมหลวงพ่อปานยุคไม่ใช่ยุคปลายดิพระใหม่ของหลวงพ่อปานอะนะครับเห็นไหมเขาจะมีเป็นมันอยู่อะแต่พอได้ยุคปุ๊บเนี่ยอันเนี้ย ความมันเขาเกิดจากการสัมผัสนะเห็นไหม แต่พี่เพื่อนลองมองเข้าไปในซอกจักรแลนะ เนี่ยเวลาคุณดูอะไรเงี้ยคุณต้องดูไปในซอกลึกๆที่เขาไม่ผ่านการสัมผัสเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยความมันจากความเก่าเห็นไหม เห็นไหมจากซอกรัศมีก็ได้เห็นไหมครับ เนี่ยแค่นี้ดูแค่นี้แหละ คราวนี้นะพี่น้องเด็กเลี้ยงแกะนะครับผมอยากจะบอกนะอยู่ที่น้องแหละน้องจะขายเขาเท่าไหร่ ไม่มีใครบังคับน้องได้หรอกจริงๆแต่ถ้าเกิดน้องขายส่วนหนึ่งที่เหลือถ้ามันไม่ได้ราคาขายไปแล้วมันไม่ได้เกิดประโยชน์กับเงินกับเม็ดเงินที่คนพวกนั้นมาให้เราอ่ะเก็บไว้ก่อนก็ได้ครับ เก็บไว้ก่อนก็ได้ครับและเราพยายามบอกต่อข้อมูลชุดนี้ที่พวกเรามีอ่ะ ของเรามีอยู่กับมือส่องกับตาและอธิบายให้คนพวกนั้นฟังให้ได้ เขาเถียงเราไม่ออกหรอกเขาเถียงเราไม่ออกคุณจะบอกว่าของเราอ่ะมันเก๊มันกะมันเก๊มันโน่นเก๊เก่าเก๊เก่าอะไรไม่เกี่ยวอ่ะ ของเราเนี่ยเก๊ยังไงทำไมถึงสวยกว่าเขาเก๊ยังไงทำไมถึงเก่ากว่าเขาเก๊ยังไงทำไมถึงดีกว่าเขา บอกเขาให้เขาตอบเราให้ได้เหมือนองค์เนี้ย เก๊ยังไงเก๊ยังไงให้เก่า เก๊ยังไงให้มีพุทธศิลป์มีพุทธลักษณะมีกรรมวิธีการสร้างที่ตรงตามตำราเก๊ยังไงครับอธิบายให้ผมฟังหน่อยเก๊ยังไงเนี่ย เก๊ยังไงครับ เห็นไหมเก๊ยังไงเนี่ยขอบเนี่ยต้องเป็นขอบงานฝีมือเลยนะการแกะแบบเป็นงานฝีมือเก๊ยังไงครับคุ้มค่าไหม บาปป่าพวกคุณเปล่าๆเชื่อผมนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้สั้นๆแค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมน้องเขาก็บ่นนะผมชอบทำเหรียญยสัวผมได้ เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับก็ทิ้งท้ายไปแค่นี้นะครับน่าจะพอได้อะไรจากผมไปบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับครับผมก็สวัสดีครับ